สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 20 ตุลาคม 2561 นะคะ ช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็น วันนี้ตู่จะพาทุกคนมาเที่ยวดูสวนมะขามเปรี้ยวของตู่นะคะ ที่ปลูกอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะ ตู่จะมีอยู่ 2 ที่นะคะ มีที่ร้อยเอ็ดจะปลูกเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็ที่ชัยภูมินะคะ อยู่บ้านนายังกากนะคะ จะเป็นอีกสวนหนึ่งนะคะ ที่นั่นจะมีหลายต้นนะคะ ผลผลิตก็จะเริ่มออกประมาณนี้นะคะ ผลนะคะช่วงนี้นะคะ ก็จะเริ่มสมบูรณ์แล้วนะคะ แต่ว่ายังตัดไม่ได้นะคะ ก็ยังเนื้อยังไม่เต็ม แต่ว่าผลผลิตก็นะคะ ตู่ก็เป็นที่พอใจอยู่นะคะ เพราะว่าตู่ก็ไม่ได้บำรุงรักษามากนะคะ อันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ตู่ก็จะเป็นการเปิดจองออเดอร์นะคะสำหรับท่านที่สนใจจะเอาไว้ทำมะขามแช่อิ่มนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ อันนี้จะเป็นไม่ทราบว่ามันชัดหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นกล้องหน้านะคะ อันนี้ก็คือนะคะ ก็จะดกดกนะคะ มะขามเปรี้ยวยักษ์นะคะ จะดูแลง่ายนะคะ แล้วก็ดกนะคะ มีพันธุ์ขายด้วยนะคะ ครับนะคะ จะมีต้นพันธุ์ขายด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกิ่งทาบนะคะ จะมีอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นผลผลิตที่สวนนะคะ เดี๋ยวนะโดยรวมนะคะ นี่จะดกมากนะคะ ดูแลง่าย ปลูกห่างๆจะดีนะคะ ให้เขาได้รับแดดนะคะ เดี๋ยวลองหากล้องสลับกล้องก่อนนะคะ มันน่าจะถ่ายกล้อง เดี๋ยวดู นี่ก็ดูตู่ไปด้วยนะคะ นี่ ชัดไหมคะ นี่เป็นผลผลิตที่สวนนะคะ ก็ผลก็จะได้มาตรฐานอยู่นะคะ ผลจะยาวนะคะ เนื้อตอนนี้ก็ยังไม่เต็มนะคะ น่าจะประมาณเดือนหนึ่งน่าจะหนาแล้วก็เต็มกว่านี้นะคะ ก็คือแก่นั่นเองนะคะ มองเห็นไหมคะ นี่เยอะ นู่นนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเป็นกล้องหลังดีกว่านะคะ จะได้ดูชัดเจนมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันเทป 2